2 3 1 2 3
1 2 3พี่โค้งเข้ามาอีกโค้งเข้ามาโอเคโอเค
เยอะไปแม่สิบบาท สองกล้องกันนั่น
พี่ขยับเข้าอีก โอเคโอเค โอเคนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคครับสวยงาม ผมเข้าด้วย งั้น
อาจารย์มา1 2 3เลยเรานับ1 2 3เลยนะไม่1 2 3ไม่เอานะ พระอาจารย์นับเดี๋ยวโยมจะกด
ได้
แหมช้าเลยช้ากันเหลือเกิน
อ้าวใจเย็นนะใจเย็นนะพวกเรา ที่สุดท้ายแล้ว อ้าว แปลงหน้างามๆหน่อยคนเมืองป่ะ
1 2 3 1 2 3
โอเคนะ
1 2 3
โอเคโอเค
เอาใครที่ขึ้นไหวนะ ใครที่ขึ้นไหว
วันนี้กองเราไม่มีเครื่องดนตรีเราไม่มีมาใช่ไหม
เล่
เครื่องดนตรีเราไม่
อันนี้คือวัด พระบาทปันวานะครับ ขึ้นไปกราบพระธาตุเจดีย์บนภูเขานะครับ กว่าจะมาได้นะพี่น้องเอ้ยถนนหนทางก็ลำบากเนาะ ถ้าย้อนยุคได้ก็น่าจะ หลายสิบปีคืนหลังนะครับหลายทศวรรษคืนหลัง
อ๋อดี
ก็ลำบากอยู่ นะครับ
มีช่องแล้วคุณโยม
มี
ช่องชื่ออะไร
เดี๋ยวอันนี้ ยังบันทึกอยู่
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเหรออันนี้ด้านล่าง อันนี้บ่าวบ้านนา นี่คือด้านหลังเห็นไหมนะ ภูเขาล้อมรอบนะครับ
ใครไม่มีได้ถือเอาให้พูดให้แจกไปคนละ3 ดอกไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โอเค
โหลลี่